สวัสดีค่ะ วันนี้อาม่านะ รู้สึกว่างใจนะคะ เพราะว่า <laughs> ทุกวันนี้ไม่รู้จะไปทำอะไร ไปข้างนอกก็ต้องใส่หน้ากากนะคะ ต้องใส่ ผ้าปิดปาก นะคะต้องใส่ผ้าปิดปากไม่นะ เดี๋ยวเรามีอายุนะ ไปติดเชื้ออะไรนะมันจะวุ่นวายนะมันจะยุ่งนะคะเพราะติดผ้าอันนี้ลงไปมันไม่จะ พูดจา ไม่ชัด แล้วก็ ตั้งแต่ มีเหตุร้ายมานะคะ ทุกคนนะรู้ว่าพูดน้อยนะคะเพราะว่า พูดออกมาเสียงมันจะเบาเราก็อึดอัดนะทุกคนก็ต่างคนกลัวไปกลัวมาเกรงใจไปเกรงใจมากลัวติดเชื้อนะคะก็อยู่แต่บ้าน ทุกคนอยู่แต่บ้าน เวลานี้ทุกคนนะไม่มีงานทำ ไม่มีเงิน ใช้จ่าย คนที่รวยก็ไม่เป็นไรคนที่ไม่เคยรวยนะคะ มันก็ ลำบากนะคะเงินเดือนก็ไม่มี แล้วก็เวลา มีตังค์ ซีซัวใช้ นะตน ลำบากแล้วอ่ะจะไปเงินที่ไหนมาใช้ เหตุการณ์อย่างนี้ทุกคนอ่ะจนมากไม่มีตังค์นะคะเพราะว่า <laughs> หยุดงาน ไม่มีเงินเดือนฮะ บางคนหยุดงาน บริษัทก็ยังให้ ตัดแค่เปอร์เซ็นต์นะคะเพราะว่าเขายังมีหวังต่างๆบางคนนะ ไม่มีเลย นะ โอ้มันลำบากนะคะคนเรานะต้อง ฝึกเหมือนมด มดตัวเล็กก็จริงนะคะแต่ว่า เขารู้จักว่า เวลา ฟ้าใสเขาก็เก็บอาหาร เก็บไว้ เขาพร้อมใจกัน นะเก็บไว้เอาไว้หน้าฝน ออกมาไม่ได้ กินได้แต่คนเราไม่คิดเลยว่า วันหนึ่ง มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะคะเพราะว่า เราก็คิดไม่ถึงนะ ถามว่าลำบากไหมลำบากค่ะ ทุกวันนี้ทุกๆคนน่ะเก็บอยู่ที่บ้าน อยู่ที่บ้านกลัวติดเชื้อ เดี๋ยวกลัวติดเชื้อมันจะ อันตรายนะคะถึงชีวิตนะเราอยู่เมืองไทยดีนะ รู้สึกคนติดเชื้อน้อยกว่าที่เมืองอื่นนะคะเมืองอื่นนะติดเชื้อเยอะนะฮะแล้วคนก็ เสียชีวิตเยอะนะฮะคนตายเยอะเมืองไทยอะไรที่สุดนะฮะ โอ้ พูดถึงเมืองไทยนะผลไม้ก็มี ข้าวก็มีเวลามีอะไรนะรู้สึกรัฐบาลนะก็ดีนะก็เมตตานะช่วยประชาชน บางคนก็ได้เงินเดือนละ 5,000 นะแต่น้อยถ้าคนไหนที่ได้ 5,000 นะฮะบัตรประชาชนนะมีบัตรประชาชนนะ ได้ 5,000 เนี่ย น้อยมากเลย คนที่ได้นะเหมือนถูกหวยค่ะเราก็ดีใจกับเขาเขามีบุญนะ ทุกวันนี้นะเราอยู่บ้านแล้วก็ประหยัดประหยัดมีอะไรก็กินอะไรก็ซื้อของแห้งเก็บไว้ ในหลวงเขาก็ เมตตา ให้อาหารเรา เยอะ นะคะเพราะว่าเราก็ขอบคุณค่ะว่า ในหลวงอ่ะ ยังมีเมตตาช่วยเหลือประชาชนนะคะเราขอบคุณมากค่ะทุกวันนี้ เราอ่ะ รู้สึกลำบากทุกครอบครัวนะมีแต่ปัญหานะเพราะว่า ความใช้จ่ายเราต้องกิน อาจจะประหยัดขึ้นนะคะเพราะว่า ทุกวันใช้แต่ สลุยสไลนะคะ เวลาฉุกเฉินไม่มีตังค์นะ ตั้งแต่วันนี้ขึ้นไปนะทุกคนคงจะรู้จักชีวิตนะคะเราต้องฝึกเหมือนมดเวลาไม่มีฝน นะ พื้นแห้งเขาก็เก็บอาหารนะ ร่วมใจกันเราเก็บอาหารที่ ลังเอาไว้ฝนหน้าฝนเปียกออกมาไม่ได้กิน คนเรานะ ต้องคิดเหมือนมดมดเขาตัวเล็กจริงแต่เขานิสัยมีความคิด นะเราต้องต่อไปนี้เราก็ฝึกเหมือนมดนะคะเก็บตังค์บ้างแล้วก็ <laughs> สิ่งที่จำเป็นก็ใช้นะทุกวันนี้อยู่บ้านเราก็กินประหยัดประหยัดก็พอไปได้ก็ว่าขอให้อดทนถ้าวันไหนเนี่ยฟ้า ใส ทุกคนมีเงินทำมีเงินใช้ก็สบายนะอดทนหน่อยนะคะอยู่บ้านเรามีอะไรก็กินอะไรเนี่ยกับม่าเนี่ย ทุกวันนี้ ไปที่ไหน ก็จงใช้ ผ้าปิด รู้สึกว่า เจอทุกคนนะไม่เคยคุยนะคะ เพราะว่ากลัว มันไม่มีคุยอะไร ต่างคนต่างกังวลน่ะนะ มัน <laughs> ก็ดีนะคะ ช่วยกันนะ อย่าแพร่เชื้อกันเลยนะ อันตราย เราเวลานะ เราไปข้างนอก เราก็ใส่หน้ากากนะคะ ใส่หน้ากาก แล้วก็ทักใครก็พูดน้อยหน่อยนะคะ อดทนหน่อยค่ะ แล้วก็อยู่ที่บ้านไม่ต้องค่ะ เพราะว่า <laughs> เวลาเข้าบ้านนะ เราต้อง ใช้ ครีมฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้อนะ เนี่ย เชื้อเสร็จ หรือล้างมือ ล้างมือเสร็จ เช็ด ให้แห้งๆ ฮะ ทำความสะอาดนะฮะ เพราะว่า <laughs> มันเชื้อโรคร้ายแรงนะ คนตายเยอะ น่ากลัวมากนะฮะ เพราะว่าตายอย่างทรมานนะคะ เดี๋ยวนี้รู้สึกดีขึ้นแล้วนะ <laughs> เมื่อไหร่ ฟ้าสายเราขอบคุณฟ้าลินนี่ค่ะ ต่อไปนี้ขอให้ประชาชนนะ มีงานทำแล้วก็มีเงินใช้นะ ใช้อย่างแบบ เหมือนมดนะ ตัวเล็กๆ รู้จักเก็บนะคะ <laughs> ต่อไปนี้เราจะกินอาหารนะ เราก็ต้องเช็ด เช็ด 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 เช็ดให้สะอาดวันนี้ รู้สึกมันฝน บางที่ตกนะ ถึงอากาศเย็นหน่อยนะ อาม่าก็ชอบทำกับข้าวกินนะ มีอะไรก็กิน มีตู้เย็น มีผัก มีอะไรก็กิน มีปลากระป๋องก็ยำนะ มีผักดองก็กินกับข้าวต้มนะ โอ้ย แล้วก็ยำ พวกมีอะไรเราก็ยำได้ เอากุ้งแห้งผัดผักนะคะ เพราะว่า <laughs> มันอร่อยนะคะ แล้วรู้จักทำ มันก็ประหยัดตั้งเยอะนะ แล้วก็สะอาดนะ สะอาดกินแล้วแข็งแรงนะคะ แล้วก็หมดอย่าง อย่ากังวลนะ อย่าเครียดนะ คิดของที่ธรรมดานะ คนเรานะ เกิดมาก็ มีแต่เจอ วิบัติกรรมพวกนี้เยอะ เยอะมากค่ะ แล้วก็ ไข้เลือดออก แล้วก็ นี่ก็เชื้อไวรัสเกี่ยวกับไก่อ่ะ โอ้โห น่ากลัวจังเลย เดี๋ยวนี้ดิ เชื้อ สายพันธุ์ใหม่ยิ่งอันตรายมากเลย ทำให้คนตายเยอะ เยอะมากนะ นี่นะ เรายังอยู่เมืองไทยนะ รู้สึกมัน คนติดน้อยกว่านะคะ แต่เวลานี้ว่างๆนะ อาม่าก็ชอบทำขนมกิน เมื่อกี้นี้กินสุกี้แล้วฮะ แต่เวลานี้ยำมะม่วงนะ เรารู้จักโลหนึ่ง 2 โลแค่ 50 บาทนะฮะ เยอะแยะเลย แล้วก็ทำน้ำตาล พริก เฮียมเจีย ทึงนะ แล้วก็เอี้ยม เอี้ยมก็เกลือ ทึงก็น้ำตาลนะ พริกก็เฮียมเจียนะ มะม่วง ตึงนั่งเกียจะสวยนะ 国语เรียกว่า 慢果 <laughs> โอ้ อาม่าชอบกินจิ้ม แต่พูดจริงๆนะ เรากินอะไรอย่าไปจิ้ม ติดนิสัยค่ะ เพราะว่าคนแก่ <laughs> เป็นโรคเยอะ เพราะว่า แล้วก็อาจจะเราก็ชงร้อนๆ ที่อะไรเนี่ย กาแฟ ไอ้ไม่กาแฟ กาแฟกินแล้วนอนไม่หลับอะ โอวัลติน ไมโล แล้วก็มีขนมนะ แล้วก็กิน แล้วก็ถ่ายทำ แล้วก็ถ่ายวิดีโอ เดี๋ยวจะส่งไปให้ทุกคนดูนะคะ เพราะว่าอาม่าชอบสนุกนะ ทำให้คลายเครียด แล้วก็อย่าคิดมากนะ เพราะว่าคนเราอ่ะ มันก็เป็นคนอ่ะ มันก็เจอแต่อันตรายนะฮะ ไปที่ไหนก็อันตรายนะ เพราะว่าข้ามถนนไปเที่ยวหรืออะไรเงี้ย ต้องข้ามถนนน่ากลัว น่ากลัวนะฮะ เวลาคนแก่นะ เวลาจะข้ามนะ ต้องถือคนเยอะๆ ถึงจะข้ามได้นะ อันตรายมาก ถ้าเราเป็นไรนะ คนขับก็ลำบากเหมือนกันนะฮะ ทั้งคู่เลย ทั้งสองฝ่ายนะฮะ เราพูดถึงได้ เราแข็งแรง เราต้องดูแลตัวเองดีๆ นะ เราของกินของที่มีประโยชน์นะเนี่ย ในเนี้ยอาม่าน่ะชอบกินโอวัลตินนะ 大家吃นะ 这个โอเลี้ยงเต็ง ไมโล ชงร้อนๆ เนี่ย วันหนึ่งนะอาม่ามากินแค่ครึ่งซองนะ เพราะเรากินเยอะๆ ไม่ได้เนี่ย อร่อยจังเลยเนี่ย เวลาเนี้ยกินขนม ขนมเจ้านี้ก็อร่อยนะฮะ ที่อยู่ที่จอมทองนะฮะ เพื่อนเขาขายนะ ถ้าจะกินขนมอย่างเนี้ย มาซื้อตลาดจอมทองนะ เพื่อนเขาขายอยู่ค่ะ ก้อนหนึ่งแค่ 5 บาท ถุงหนึ่งห้าก้อน 25 บาท อร่อยจ้า <laughs> หอมจังเลย ไมโลก็หอมนะฮะ เพราะว่าเรากินข้าวเสร็จเราต้องหาอะไรกินนะ ว่างๆ นะ คลายเครียดนะ คลายเครียด หวาน หอม อร่อยมากเลยไอ้ขนม ชิ้นนี้อร่อยนะคะไปซื้อนะเพื่อนก็ขายอยู่ตลาดจอมทองนะคะเนี่ย คนขายนะยังสาวๆนะคะเนี่ยเป็นเพื่อนเราเนี่ยไปซื้อค่ะอร่อยนะคะ มีอบหอมด้วยนะแล้วกินกับกาแฟก็ได้ กินกับโอวัลตินก็ได้ นะ ทุกวันนี้นะเราต้องหาความสุขใส่ต่ออย่าเครียดบางทีเครียดนะแล้วเหมือนอย่างว่า หายใจอึดอัดจันเลย เราเป็นไรเปล่าวะมากังวลนะฮะมันเราเป็นคนเดียวนะทางบ้านมันก็เดือดร้อนนะฮะ <laughs> ก็ว่า ยังมีมะม่วงนะคะ มะม่วง ลูกหนึ่ง ในเรา5 บาทฮะเนี่ย มันดีอ่ะ มัน好吃这个这个สวยจริงหอเจี๊ยะเนี่ย แล้วก็จิ้มน้อยๆนะฮะ มันติดนิสัยแล้ว เขาบอกกินอะไรนะต้องจืดๆแล้ว อย่าไปจิ้มน้ำตาล <laughs> อร่อยจังเลย เพราะว่า น้ำตาลน่ะ เราก็ทำเอง อะไรเราก็ทำเองนะมันถูกนะเวลานี้ เราว่างพอว่างแล้วมันจะคิดมากนะคิดมากแล้วก็รู้สึก กินอาหารไม่อร่อยแล้วก็นอนก็นอนไม่พอนะรู้สึกร่างกายมันก็ผอมลงนะฮะแต่ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวก็ สบายใจมันก็ กินข้าวได้ละ <laughs> วันนี้กินข้าวได้แล้วนะ <laughs> กินสุกี้ไปจานหนึ่งใหญ่ๆนะฮะทำเองอร่อยอร่อยนะ กินแล้วนะเดี๋ยวเราไปจิ้มนะ จิ้มเรามีน้ำลายลงไปแล้วคนมากินนะแล้วก็ติดน้ำลายของเรานะ เรานะ เราทำอย่างเงี้ยเราต้อง ช่วยเหลือคนอื่นช่วยตัวเองต้องช่วยคนคนเขาไม่ใช่ใคร ใกล้เราก็คือลูกหลานของเรานะฮะ เราแค่เนี้ย อาหารเล็กๆแล้วก็ อร่อยจริงๆเลย อร่อย เวลา จะออกนอกบ้านกลัวเบื่อ ก็ออกไป ปากซอยแค่นี้เองนะคนก็เยอะนะ ไปถึงกลางทาง เราก็ลืมละไอ้ลืมไอ้ผ้าปิดปากละ แล้วก็วิ่งกลับมาเอา บางทีก็หากระเป๋าไม่เจอคนแก่ก็นิสัยอย่างนี้ขี้ลืม แต่ว่ายังดีนะ เรา ก็คิดว่าคนที่ มีบุญ เกี่ยวกับสุขภาพนะคะเพราะว่าเงินทองอย่าไปพูดถึงนะฮะเรามีกิน มีที่อยู่ มีเงินใช้หน่อย เราก็พอใจแล้ว ขอบคุณฟ้าลิน ขอบคุณลูกๆนะคะเพราะว่าลูกๆนะเขาต้อง เก่ง หาตังเก่ง แล้วก็ มีตัง เขามีตังเราก็ มีตังด้วย เรานะ ภาวนา ให้ศีลให้พรลูกๆหลานๆให้โลกนี้ ไม่เกิดขึ้นอุบัติภัย นะขอให้ลูกหลานนะมีเงินทำทุกคนนะขอให้ฟ้าสายวันหนึ่งนะประชาชนจะไม่ลำบากนะขอฟ้าลินช่วยให้วันหนึ่งนะขอให้เขา ปกติ แล้วทุกคน ไม่ลำบากมีงานทำมีเงินใช้เราก็ เป็นผู้ใหญ่เราขออวยพรนะฟ้าลินแน่แม่ตา ทุกคน ปลอดภัยแข็งแรงนะแล้วก็มีงานทำ มีตังใช้ สบายใจนะแล้วก็ ให้พรทุกคนอย่างนี้ขอให้เพื่อนๆนะถ้าว่างๆนะแล้วก็คุยหน่อยรู้สึกมันสบายใจนะฮะแต่ว่า คุยหน่อยแล้วเราก็มองกล้องแล้วนั่นเหมือนอย่างว่าเราสบายอ่ะเพราะว่าเรา เลิกไปช่วงหนึ่งนะไม่เคยถ่ายตามอย่างนี้คิดว่า จะถ่ายต่อนะถ้าพูดถึง เราจะ ส่ง YouTube ถ้าเราทำแล้วพูดดี หรือพูดอะไร พูดดีทุกคนนะให้คะแนนให้กำลังใจอาม่านะกดติดตาม กดติดตามไลค์ ขอให้กด กิ้งกิ้ง สวัสดีค่ะ